สองซีรีส์ไม้กลองจากแบรนด์ Innovative Percussion ที่มือกลองทั่วโลกต่างไว้วางใจ Legacy Series Vintage Series ครับ Legacy Series มีทั้งหมดด้วยกัน สี่ ขนาด สอง บี ห้า บี ห้า เอ เจ็ด เอ วัสดุทำจากไม้ฮิกเกอรี่คุณภาพดีจากเมืองแนชวิลล์ความยาว สิบหกจุดหนึ่งสองห้า นิ้ว เส้นผ่านศูนย์กลาง ศูนย์จุดห้าหก นิ้ว หัวไม้ทรง teardrop ให้หัวเสียงที่มีความหนักแน่น ชัดเจน เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับมือกลองที่ต้องการเสียงที่ชัดเจน และต้องการไม้ที่ใช้ได้กับทุกแนวเพลง เพราะพี่เกม มือกลองจากวง The Darkest Romance เป็นวงเมทัลของประเทศไทยก็เลือกใช้ซีรีส์นี้ครับ Vintage Series มีทั้งหมดด้วยกัน สี่ ขนาด สอง บี ห้า บี ห้า เอ และ เจ็ด เอ วัสดุทำจากไม้ฮิกเกอรี่คุณภาพสูงจากเมืองแนชวิลล์ความยาว สิบหกจุดหนึ่งสองห้า นิ้ว เส้นผ่านศูนย์กลาง ศูนย์จุดห้าหก นิ้ว หัวไม้ทรง acorn ถ้าคุณต้องการเสียงหัวโน้ตที่ชัดเจน control ง่าย และ rebound ที่เหมาะสม Vintage Series จึงเป็นไม้กลองที่มืออาชีพเลือกใช้กันอย่างแพร่หลายที่ต้องการความไวและเสียงที่คมชัด เช่น พี่บิ๊กจากวง December ก็เลือกใช้ไม้ซีรีส์นี้ครับ และอีกหนึ่งจุดเด่นของทั้งสองซีรีส์นั่นก็คือการเคลือบแลกเกอร์แบบบางกว่าปกติทำให้เวลามือที่มีเหงื่อสัมผัสกับไม้จะไม่ลื่นอย่างแน่นอนครับ